ขอเปิดเรื่องมาเลยครับณเมืองโตเกียวเราก็จะเห็นผู้ชายสุดเสียวนะครับรับบทเป็นพี่ชาย หรือจะเรียกง่ายๆนะครับว่าพระเอกเลยก็ได้กำลังรอน้องสาวครับที่หน้าสถานีเพราะน้องสาวนะครับเพิ่งย้ายเข้ามาเรียน น้องสาวคนนี้เพิ่งเข้ามาเรียนในเมืองนะครับเข้ามาอยู่บ้านแม่ เป็นเด็กม.ปลายที่หน้าไม่แก่นะครับหน้านี่เข้ากับชุดจริงๆ
คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆ นานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะขอย้อนเรื่องไปแบบนิ่งๆของ3วันที่แล้วก็แล้วกันนะครับ น้องสาวครับเพิ่งเรียนม.ปลายครับปีนี้ปีแรกก็เลยได้มาอยู่บ้านแม่ครับซึ่งมีพี่ชายอยู่ด้วยคือสมัยตอนเด็กๆนะครับทั้งคู่เนี่ยโตมาด้วยกันแต่อยู่ไปได้สักพักหนึ่งตัวพี่เนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่กับแม่ซึ่งตัวน้องก็ไม่ใช่น้องแท้ๆนะครับมีแค่แม่ครับที่แท้ๆเท่านั้นซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะตัวน้องสาวนะครับมันเริ่มจะสนใจตัวพี่ชาย เดินเข้ามาเกี่ยวแขนครับแล้วก็บอกพี่ชายคะพาไปที่ห้องหนูหน่อยหนูยังไม่เคยมาเลยพาทัวร์สักที แล้วหลังจากนี้แหละครับตัวพี่เนี่ยก็ได้พามาห้องซึ่งเป็นห้องนอนที่พี่ชายนอนอยู่ณปัจจุบันนะครับ ทันทีที่เข้ามาห้องได้นั้นนะครับตัวน้องก็ได้วิ่งเข้าไปในทันทีคือว่ามันเห็นของดีครับจากโต๊ะพี่ชายน้องสาวก็เลยถามว่านี่คืออะไรเหรอจ๊ะพี่จ๋าอย่าบอกนะว่าอันเนี้ยพี่เอาไว้ใช้กับแฟน คือตัวพี่ชายมีแฟนอยู่แล้วนะครับ แล้วน้องก็ได้หยิบรูปแฟนพี่มาชำเลืองแล้วลงมานอนที่เตียงพี่ชายพร้อมกับพูดง่ายๆครับว่าแฟนกับหนูเนี่ยพี่จะเลือกใครรู้อะไรไหมหนูว่านะหนูเด็ดกว่าแฟนพี่อีกอยากลองก็ได้นะพี่ถ้าเป็นพี่เนี่ยหนูไม่โกรธตัวพี่เนี่ยครับก็ได้อึ้งจนปอดโยกแบบเฮ้ยน้องไม่โกรธจริงปะครับพูดอะไรเนี่ยของแบบนี้เขาไม่พูดเล่นกันนะน้องจังหวะที่เถียงกันฉอดๆเนี่ยตัวน้องเนี่ยครับก็ได้ยกขาขึ้นแบบอ่อยไม่พักกันเลยทีเดียวและหลังจากนั้นเนี่ยตัวพี่เนี่ยก็ได้เดินไปเดินมาปล่อยให้น้องนอนอ้าซ่าอยู่ในห้องคนเดียวขอตัดภาพไปแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับในตอนกินข้าวฉากนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับแค่กินข้าวด้วยกันเฉยๆแต่ตัวนางเอกนะครับกินเยอะกินจนอิ่มตัดภาพไปแบบนิ่งๆเหมือนเดิมครับณที่ห้องน้องสาวตัวน้องเคยถามเรื่องราวว่าตัวพี่เป็นยังไงบ้างเรื่องแฟนพี่ได้คบกันแบบล้วงลับจับแขนหรือได้แค่เป็นแฟนกันเฉยๆให้พูดตรงๆนะเรื่องนี้หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ช่วยเกริ่นเอ่ยให้หนูฟังหน่อยสิ และด้วยเหตุการณ์นี้นะครับพี่ก็ได้เล่าประวัติอันโชกโชนให้น้องฟัง และหลังจากนั้นครับตัวน้องสาวเนี่ยก็เลยอยากรู้อยากลองขอร้องให้พี่ในท้องครับช่วยสาธิตให้ดูนิดหน่อย พี่ชายมันก็บอกคือต้องอย่างนี้นะน้องห้ามโดนฟันแลบลิ้นออกมาก่อนแล้วกันพยายามอย่าให้มันโดนฟันแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยนะจะไปสัมผัสมันเอง บอกให้น้องนั้นนะครับวนลิ้นไปรอบๆทวนเข็มนาฬิกาน้องก็เลยบอกว่า คือลิ้นมันยากนะพี่ทำของจริงเลยดีกว่าไหม ไม่ต้องเกรงใจนะหนูสัญญาว่าหนูจะไม่บอกแม่ แล้วหลังจากนี้แหละแกพี่ชายแท้ๆก็ได้ให้น้องอมโคตวยมวยเจ็ดสีกันเลยครับ ตัดภาพไปในวันถัดมาตัวพี่เนี่ยก็ได้เลิกลักเลยตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่ากลัวน้องสาวนี่ครับจะฟ้องแม่ แต่ว่าตัวน้องสาวครับก็ไม่ได้ฟ้องนะครับเพราะว่าติดอกติดใจพี่ ดู skill นี้ให้ดีนะครับในระหว่างที่ดูดไส้กรอก อารมณ์เหมือนจะบ่งบอกว่าลิ้นกูเนี่ยไม่ธรรมดา แล้วก็ได้ส่งซิกสะกิดขา แล้วก็ได้เดินไปมาตรงเคาน์เตอร์ อารมณ์ประมาณว่าพี่คะ ตามหนูมาหน่อยสิ ถ้าจะมีก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยมันก็ได้ตัดภาพมาตอนอยู่กับเพื่อน ในระหว่างกลับบ้านครับตัวพระเอกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเมื่อวานให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็บอกเฮ้อน่าอิจฉาจังถ้าฉันมีแบบนั้นบ้างนะก็คงจะดี นายบอกว่าเรียนม.ปลายด้วยนี่ เอ๊ะ ขอโทษทีนะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า เป็นน้องสาวครับที่ยืนจ้องพี่ชายบอกเป็นไง ขอบคุณนะพี่ชายเรื่องเมื่อวานทำหน้าตาสวาปามครับต่อหน้าเพื่อนเนี่ยให้มันได้ดู เพื่อนก็แบบว่าซูลูอัดคลิปเก็บไว้ดูจะดีกว่า พี่ชายบอกว่าเฮ้ยอย่านะมึงเดี๋ยวก็โดนจับหรอกน้องกูยังเด็ก ตัดภาพมาตอนเย็นน้องก็น้ำตาเล็ดพอกลับบ้านมาเสร็จเนี่ยก็ไม่ยอมคุยกับพี่ชายเพราะเรื่องราวมันค่อนข้างจะใจร้ายครับเพราะพี่ชายเนี่ยไม่ยอมคุยกับน้องสาว เดินลากเพื่อนไปแบบห้าวๆแถมยังไม่พูดกล่าวแนะนำว่าหนูเป็นน้องสาวอีก พี่ก็บอกขอโทษทีพอดีพี่ไม่อยากให้รู้จัก น้องก็บอกนั่นสินะคะเพราะหนูสวยพี่ก็เลยหึงเป็นธรรมดา คุยไปคุยมานะครับ น้องก็ได้เอามือไปจับตรงเป้า บอกว่าไปตรงนู้นกันไหมคะ ตรงนู้นน่ะไม่มีใครเห็นแน่นอน พี่ก็บอกใจเย็นๆสิน้องตอนนี้นะแม่ไม่อยู่แม่ไปซื้อของ น้องบอกไม่รู้แหละถ้าพี่ไม่ให้หนูลอง หลังจากที่แม่ซื้อของเสร็จหนูจะฟ้องทันที พี่ก็ได้แอ่นตัวในทันทีครับเพราะว่ากลัวน้องจะฟ้อง และครั้งนี้มันก็ไม่ได้แค่ลองเพราะน้องสาวสุดท้องเนี่ยมันก็ได้ขึ้นเลยทันที เป็นฉากที่ช่างละเมียดละไมทันตา ถึงขนาดที่ว่าตกดึกเนี่ยครับตัวน้องสาวเนี่ยก็ได้ละเมอกันเลยทีเดียว ตัดภาพไปแบบเฟี้ยวๆในวันรุ่งขึ้น ตัวน้องสาวก็ได้อ้อมไปยืนอึ้งครับตรงที่ซิงค์ล้างจาน พี่ชายครับเห็นน้องยืนอ่อยอยู่นานก็เลยอาสาไปล้างจานให้เอง และคราวนั้นเนี่ยก็ได้เดินไปหลังเคาน์เตอร์บอกกับคุณแม่ว่าให้แม่ไปพักเถอะ เอาเป็นว่าฉากนี้แหละครับ ขอบอกเลยว่าคอตันแบบเต็มสูบ เพราะหัวน้องสาวเนี่ยครับโป๊กๆอยู่ตรงซิงค์อยากจะให้ดูภาพจริงๆ แต่ถ้าดูก็คงจะบินแน่นอน เรื่องนี้น้องสาวคนสุดท้องเนี่ยมันเน้นอ๊อกๆเท่านั้นเอง มันไม่ค่อยมีฉากแบบไหลไปเรื่อยอะครับ วันเนี้ยนะครับน้องสาวคือเหนื่อยนะครับเพราะว่าไปช้อปปิ้งมา ก็เลยขอตัวไปอาบน้ำแป๊บ พี่ก็บอกว่า อือหือ โอเคเลยครับ กูไปด้วย และในฉากห้องน้ำเนี่ยแหละครับ ก็กินเวลามือกันไปอีกจิ๊ดนึง และฉากที่มันควรจะมาถึงมันก็มาถึงแล้วนะครับ ฉากนี้คือฉากสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนที่พี่ชายกำลังคุยกับแฟน ตัวน้องสาวก็ไม่รู้นึกคึกยังไงแทนครับ แต่งตัวชุดแฟนพี่มาหาพี่ชาย ประมาณว่าพี่จำหมวกนี้ได้ไหมที่พี่ใส่ไปตอนถ่ายรูปคู่กับแฟน แล้วก็ได้ขึ้นแขนครับตอนที่พี่คุยกับแฟนคาสาย สุดท้ายนะครับ หนังมันก็ได้กินเวลามือไปโคตรนาน ประมาณ1ชั่วโมง ตัวพี่ชายเนี่ยก็จับเทพบุตรขึ้นมาอวตารโจมตีฤาษีบทยาวพิธิดานังขี่อัคคีไฟพุ่งนุ่งจกกระเบนเองสะพานควายเสร็จที่หนองคายแล้วไปต่อที่ชุมพร หลังจากที่ว่ายน้ำข้ามแม่กลองมันก็เจอกับฉลามแม่มีกินนารีแหกขานุมาเล่นท่าอาขาแม่มีกินนารีเห็นที่แหวกมีไปถึงขาแหวกขาจนเห็นหมีหันไปมองแต่ละที โอ้โห นี่หมีหรือขากันแน่ และจากนี้นะครับอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนรู้ ในขณะที่พี่ชายกำลังยืนข้ามถนนอยู่นะครับก็ได้เจอน้องสาวเดินข้ามถนนมากับแฟนใหม่ แล้วหนังมันก็ได้กล่าวตัดจบแบบ happy ending กันไป
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบการสปอยของผมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ